สวัสดีนะทุกท่าน สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ที่เคารพรักนะ มีข่าวดีทุกท่าน ว่าจะแกะแต่เมื่อคืนค่ำซะก่อนนะพี่น้องเอ้ย ไปใส่ตุ้มกบนู่นนี่นั่น แล้วก็เลยค่ำมืดดึกดื่นเลยนะ ก็ อ้าว หนูก็มาเหรอคะ เออ หนูพูดเหรอเมื่อกี้นี่ ฮะ หนูอยากรู้เหรอว่าข้างในนี่คืออะไรใช่ไหม นี่นะ หนูอยากรู้ใช่ไหม มันชอบมาแล้วพูดแบบนี้นะไอ้หลงนะ ผมถามว่ามัน หนูก็มาด้วยเหรอ มันว่าเมื่อกี้นี่ ใช่ไหม หนูก็อยากรู้เหรอ ข้างในนี่คืออะไรใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหม ฮะ หลง หนูอยากรู้ใช่ไหม มาแกะดู นี่หลง นี่เราจะมาแกะดูนะ แกะดูนะ มาลุ้น หลงนี่ หลง หลง มา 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 นี่ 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 เฮ้ย ตื่นเต้น หลง เปิดแล้วนะ ไปแล้วเหรอ นี่มันคือลังขนมนะทุกท่าน เป็นรสชาติอะไรนั้นเราจะมาแกะดูกัน โอ้ หลง นี่ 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 หลง นี่ มาดูใกล้ๆ เร็ว โอ้ มันคือขนมอะไร อันเก่ายังอยู่นะท่าน อันเก่ายังไม่หมดนะ เราก็แบ่งเอาไปหน้างาน เดี๋ยววันนี้ก็จะแบ่ง มีถุงแล้ว จะแบ่งกันคนละถุง คนละถุงไปเลย ลองนี่ ดู โอ้โห มันคือขนมไส้สับปะรด ทุกท่าน นี่ โอ้ แกะยากเลย มันคือขนมไส้สับปะรดนะท่าน แกะยาก เราจะแกะชิมซะหน่อย อ่ะ ก็นี่นะ รสชาติตามนี้เลยนะท่านนะครับ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะที่เมตตานะ ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผม รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกนะ กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับที่เมตตา นะ ทีนี้เราก็จะทำการตักเอาไปหน้างานเลยนะท่าน ทำการตัก เดี๋ยวเอาขนมอันเก่ามาตักด้วยนะ จะได้ทานทีเดียวสองรส อันเก่าเราก็ยังเหลือเยอะอยู่ทุกท่าน ก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าผมไม่ได้เอาปิ๊บเนี่ยไปหน้างานแล้วนะ ผมตักใส่ถุงไป ผมตักใส่ถุงไป นี่อันเก่าเราเหลืออยู่ครึ่งนึง ส่วนอันเก่าเก่าตัวนี้หมดแล้ว เหลือนิดเดียว เอา หาอะไรมาเปิดก่อน เดี๋ยวเราจะได้ห่อไปหน้างานเลย
ตะวันอยู่นั่นนะถุงที่เราซื้อเมื่อวานน่ะ
ถุงก็ไม่มีพี่น้อง ซื้อถุงเมื่อวาน 10 บาท โอ้ แน่นมากเลยฝามัน มา เดี๋ยวเราจะทำการตักไปหน้างานเลย เดี๋ยวตัวนี้ตักให้หมดเลยตัวนี้ท่านนี่ ปิ๊บนี้เอาให้หมดเลย เพราะมันจะหมดแล้ว มันเหลือแค่นิดเดียว นี่มันเหลือเท่านี้
ตะวันก็เฉลี่ยเฉลี่ยใส่ถุงให้เท่ากัน
อันนี้อันเก่าแล้วท่าน
ขอบคุณค่ะ วันนี้งานบุญยายมอนคงไปวัดนั่นแหละ
ตักเอาไปหน้างานเผื่อยายมอนไม่ได้ไปวัด แต่แกก็ให้แกกิน ชิมก่อน อร่อย
ให้คนทำงานด้วย ให้คนทำงานด้วย
อร่อยดี เดี๋ยวไปกุสุมานจะซื้อถุงแบบนี้เอาไว้เนาะท่าน สามรถเลยท่าน พอพี่บ่าวก็ลุยงานแต่เช้าเลย เพิ่นทำบ้านตัวเอง เห็นแกทำมาหลายปีแล้ว บ้านทรงไทย แกทำก่อนที่ผมจะสร้างบ้านหลังนี้อีก แกทำไปเรื่อยๆ
เอาไปกี่ถุงแล้วตา
ไปสัก3 ถุงก็พอ วิศวะก็สามารถกินด้วยกัน เพราะมันถุงใหญ่
ให้ลุงบ้านเขียวหนึ่ง
บ้านเขียว1 ถุง เยมอนกับ ลุงขาดกินด้วยกัน จบ ไป
โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ
ฝากไว้เท่านี้ครับผมห่อไป 3 ถุงนะนี่
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตา ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
เรียบร้อยนะ เอาไปเท่านี้นะท่านเอาไปวันละเท่านี้
คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ